ก่อนอื่นขอสวัสดีครับผมพบกับ EP 3 ครับผมพา มานำเสนอเหรียญชนะจนหลวงปู่นิ่มโชติธัมโมครับ วัดพุทธมงคลจังหวัดสุพรรณบุรีครับเรียก รุ่นชนะจนครับผมตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ เป็นเนื้อทองแดงสวยๆครับผม พามาชมเหรียญครับพระปี 66 ครับรุ่นนี้เป็นพระปี 66 เหรียญสวยมากเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆครับผมพระรุ่นนี้ หลวงปู่นิ่มครับผมโชติธัมโม จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ตัวนี้ทันหลวงปู่เสกนะครับเหรียญสวยอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเป็นเนื้อทองแดงครับผม เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับผม หลังยัน5ครับ เมตตามหานิยมครับผม วัดพุทธมงคลครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดง มาชมอีกเหรียญหนึ่งครับ จะคนละผิวนะครับผม คนละผิวเลยนะครับ เหรียญสวยๆ หลังยัน5ครับมาพร้อมเลขโค้ด176ครับผม วัดพุทธมงคลครับ หลวงปู่นิ่มครับผมวันนี้ทันหลวงปู่เสกนะครับผม เหรียญสวยๆครับน่าเก็บน่าสะสมครับผม เหรียญต่อมาครับผมตัวนี้เป็นเนื้อมหาชนวนครับ เนื้อมหาชนวนลงยาเหลืองครับ พระองค์ใหม่เล่นหาแพงมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็แพงเหมือนกันครับตอนนี้อันนี้เป็นมหาชนวนครับผม มาพร้อมเลขโค้ด81ครับ เลขสวยจริงๆครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมจะพามารีวิวพระใหม่ครับตัวนี้ทันหลวงปู่เสกครับชนะจนครับผม เหรียญสวยๆครับ ตัวนี้เป็นขอบเรียบ เหรียญชนะจนขอบเรียบหลวงปู่นิ่มเหมือนกันครับ เป็นขอบเรียบ ขอบเรียบสวยๆครับ สวยจริงๆ เหรียญหนานะครับเหรียญหนา มาพร้อมเลขโค้ด404ครับ ตัวนี้ก็เล่นหากัน น่าจะเหรียญ600ครับประมาณนี้ ตัวนี้เนื้อมหาชนวนครับ ไม่ตัดปีกครับลงยาแดง นี่เลข2หลักนะผมว่านะ โซนวันเกิดครับเลข31ครับผม หลังยัน5ครับผม หลังสวยๆครับเนื้อสวยๆองค์พระครับโหปี66 หลวงปู่เสกดีครับรุ่นนี้ ผู้สร้างดีครับผู้สร้างดี ผู้สร้างนี้จะไม่ผิดน่าจะเป็นเกิดนครสวรรค์นะครับ รุ่นนี้ครับชนะจน ผู้สร้างคนเดียวกับชนะจนของ หลวงพ่อพัดนะครับผม ตัวนี้เนื้อทองฝาบาทครับ เหมือนทองครับเหมือนทองคำแท้ๆครับตัวนี้ เหมือนทองแท้เลยครับ ทองคนจนพูดง่ายๆครับเป็นตัวนี้เป็นทองคนจน เป็นหลังยันห้าหลังยันนิยมครับผมเป็นหลังยันนิยม เหรียญสวยเหรียญคมครับผม มีกลุ่มชัดเจนครับรุ่นนี้มีกลุ่มชัดเจนนะครับ ชนะจน66หลวงปู่นิ่มโชติธัมโมครับผม เหรียญสวยเหรียญคมครับ น่าเก็บสะสมมากเลยนะครับผม ผมมารีวิวเหรียญ ให้ชมครับ เป็นพระใหม่ ยอดนิยมครับผม ปี66แต่หลวงปู่มรณภาพแล้วนะครับผม แต่รุ่นนี้ทันหลวงปู่เสกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ